เนี่ยอย่างเงี้ยมันหายแล้วนะเนี่ยหายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรากดอีกทีเนี่ยมันก็จะหยุด
โอเค
เข้าใจเข้าใจไหมจ๊ะคนสวย
หยุดนี่คือหยุดหรือ โอเคค่ะ
อ่า
หยุดหรือ stop หยุดแล้วก็
stop แล้วก็จะถ่ายใหม่ก็กดอีกทีนึงเนี่ยเราปล่อยอย่างเงี้ย
แล้วถ้าจะเปลี่ยนอะไรถ้าถ้ากดอีกทีนี้คือถ่ายต่อ
อ่านี่ถ่ายอยู่ก็กดอีกทีจะหยุด
แล้วถ้าจะแบบว่าจะปิดอันนี้แล้วถ่ายแบบว่าไฟอีกไฟหนึ่งไง
ก็กดอีกทีก็ถ่ายแล้วถ้าปิดไปเฉยๆมันก็จะเซฟเอาไว้เปิดมามันก็จะใช้ได้เลยแต่ก็ต้องกดถ่ายเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
เอ้ยโชว์หน้าก่อนจะไปแล้วเหรอจะไปแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอหาสารรอเล่นน่ะจะไปแล้วเหรอ
ไม่รอแบบ <laughs> รถไปค่ะ
เฮ้ยถ่ายรูปก่อนเฮ้ยถ่ายรูปก่อนเฮ้ยหมุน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 
คือเขาบอก ที่เขาบอกว่าเขาจะเติม
โอ้ยมาแล้วตัวสวยเอ้ย
เห็นกล้องไม่ได้ รีบวิ่งใส่ก่อน
เธอทำฉัน
ไอ้ป๊อกกี้แม่งตลกอ่ะในโทรทัศน์อ่ะมันเท่นะยอมรับ